Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับกันเข้ามาแล้วนะ ในค่ำคืนที่ลีกกำลังจะหมดลงแล้วนะครับผมสำหรับใครที่กำลังตีพยายาม ที่จะข้าม rank ก็ขอให้ อ่ารีบนิดนึง <laughs> มันก็ต้องนั้นนั้นแหละมันก็ต้องรีบนิดนึงแหละเพราะว่าเหลือเวลาน้อยจัดๆแล้วนะอ่ะไปดูสรุปผลลีกของผมก่อนดีกว่าว่าผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะผม อ่ะผมก็อยู่ rank Dominator วู้ฮู้อันดับที่ หกสิบสามนะผมมีแต้มอยู่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง นะผมนอนมาแล้วเรียบร้อยนะผมอ่าผู้ล้างท้ายมีแต้มอยู่ หนึ่งพันกับแปดสิบ นะผมโอ้โห โอ้ยสองคนเลย หนึ่งพันกับแปดสิบ นะขอให้เขาได้ทั้งคู่เลยนะผมผมให้กำลังใจทุกคนแหละ <laughs> ก็เหลือแค่ สิบสอง นาทีเท่านั้นนะผมอ่ะพรุ่งนี้จะมีแพ็คอะไรมั่งอ่าวันนี้ผมคงตีไม่ทันแล้วนะผมเสียดาย Clash of Titan เหลือเกินได้แต้มยังน้อยเกินไปนะสิบสามนะผมอุ้ยพรุ่งนี้มีเยอะจัดๆเลยทีเดียวอ่ามีทั้งศึกน้ำอาหารแล้วก็ปลดล็อกพี่คาโปสุคันนะผม <laughs> แต่ก่อนที่เราจะจากไปกับลีกพี่เสืออ่า smilodon นะผมเราจะต้อง ต่อสู้อ่ะไม่ได้ว่ะเลือดในกายมันร้อนรุ่มว่ะมันต้องจัดซะหน่อยว่ะโอเค ผมจะเอาตัวนี้ไปสักตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาเถอะเอ้ยเราต้องเอาอย่างงี้เอาดูดีดูดีเลย อยากรู้เหมือนกันว่าฝั่งนู้นจะสู้เราได้ไหมเอาดูดีเลยทีเดียวอ่ะไปเลย <laughs> มาดูคู่ต่อสู้กันหน่อยดีกว่านะครับผมผมยังไม่เอาชุดบนไปไงเอาชุดนี้แค่นี้พอโอเคโอ้ยแข็งแกร่งจัดจัด แบบนี้แหละค่อยพอฟัดพอเวียงกันหน่อยมาเลยโอ้โหเราไม่ได้เอานกมาว่ะลืมไปเนี่ยผมไม่มีนกว่ะอ่าอ่าต้องป้องกันนะถ้าไม่ป้องกันนี่เราแย่จะจัดเลยทีเดียว <laughs> แย่มากมาโตดอนซอรัสนี่โหดจะจัดเลยทีเดียวของมันเลเวลยี่สิบห้าของเราเลเวลยี่สิบเองมา ดูซิว่ามันจะทำยังไงนะผมโจมตีหนึ่งโอเคมันให้ผมเก็บ stack ด้วยเจ๋วแจ่มสุดๆอ่าทำอย่างนี้นะผม <laughs> เราจะเสี่ยงไปไหมชิบหายแล้วมันมีสามนะผมเออไม่ตายเชื่อดิไม่ถึง สองพันห้าร้อย หรอกเชื่อดิเชื่อดิ สองพันสี่ร้อย เต็มที่อ่ะมาโจมตีมาได้เลย ตายไหมเราโจมตีสองไม่ตายนะผมยังอยู่ได้สบายบือ <laughs> ฉันนี่แหละจะล้มพวกแกทั้งหมดโอเค อ่ะมาเป็นประกันให้เพื่อนหน่อย เบอร์ชีเซราท็อปนะผมมา มันมีสี่นะผมผมว่ามันก็โจนใส่ผมอย่างแน่นอนไอ้คนนี้มันสายโจมตีนะผมไม่ใช่สายป้องกันมาเลยใส่เข้ามาได้แล้วมาตัวดอน โจมตีสี่โอเคผมไปแล้วนะครับผมเออหกพันกับสี่สิบแปดอ่าให้มันได้อย่างนี้สิ <laughs> ฉันเลยต้องเดือดร้อนใช้มาตัวดอนของฉันมาเลย อ่าโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามไม่พอเหรอโจมตีสี่นะผมแล้วก็อ่าสบายสบายดีเบอร์เหลือไว้เพื่อนหมดเลยตายซะนี่นะ สีสวยนักใช่ไหม <laughs> ให้มันรู้กันไปว่าของเราสีสวยฝ่าซีดเชีย <laughs> ตัวอย่างซีดมาเคนโทมาเจอกันหน่อย เออมันมีสี่นะถ้าเราป้องกันก็อยู่นะผมแต่ว่าผมไม่ป้องกันนะเพราะว่าจะป้องกันไปทำไมอะไม่จำเป็นใดๆทั้งนั้นโจมตีสามผมตายนะผมมันรู้ได้ไงว่าเราจะไม่ป้องกันเอื้อ ตายไปเลยว่ะแต่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกอะโถสู้ได้ สบายโจมตีหนึ่งโจมตีสองไม่พอว่ะสามสี่นะผมแล้วก็อ่าป้องกันป้องกันได้หมดเลยไม่ได้ตัวนั้น damage เยอะแล้วกันนี่นะเอาซิ <laughs> มันได้เปรียบผมอยู่นิดๆนะเพราะว่ามันมี stack หนึ่งเหลือมานะผมโอเคมันมีห้าวิโจมตีเราเราไม่ตายเรามีตั้งสองพันหกทำอะไรเราไม่ได้หรอกความแข็งแกร่งเรามี <laughs> ดูสิมันโจมตีอะไรโจมตีห้านะผมเออไม่เป็นไรนะผมอ่ะผมคำนวณก่อนหกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดอ่าสิบแปดบวกค่า อาร์ จี โอ้ยล้มได้อ่ะเชื่อเด้ เออไม่น่าได้วะ <laughs> ไม่เอ้ยได้ดิต้องล้มได้อยู่แล้วเรามันแข็งแกร่ง เอามันไม่เก็บไว้จริงด้วยอ้นี่นะเรียบร้อยโอเค อ่าจบไปแล้วนะผมสำหรับยกนี้อืม อุ้ยนี่สามสิบสามเนี่ยโอเคขึ้นไปอีกนิดนึงนะผมอืออ่ะก็ใกล้เวลาแล้วนะทุกคนรีบกันเข้า <laughs> เอออีกนิดเดียวเท่านั้นเออซัม อ่ะดูอันดับสุดท้ายหน่อยผม โอ้ยอันดับสุดท้ายเปลี่ยนไปแล้ว <laughs> โอเคโอ้โหเร่งกันจะจัดเลยนะสำหรับอ่าตอนนี้นะอ่าผมจะเอาเป็นอะไรไปดีอ่ะ อ่าเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็เอาอ่าพี่อ่าอินโดมินัสเล็กไม่เอาดีกว่าโคม่าสไปนัสดีกว่าแล้วก็เอาน้ำไปตัวหนึ่งนะผมโอเคน่าจะสวยโลนแล้วล่ะไปลุยกันดีกว่า มาดูคู่ต่อสู้กันซะหน่อยนะครับผมว่าเราจะเจอโหดแข็งหินเราจะเป็นเป็นอุปสรรคของเขาหรือไม่นะครับผมมาโอ้โหต้องเป็นอุปสรรคกันนิดนึงอ่ะ <laughs> ต้องเป็นอุปสรรคกันสักนิดนึงอ่ะโอเค <laughs> แกก็มีบิดเหมือนกันสินะ แกนี่มันก็ช่างโหดร้ายอำมหิตเหลือเกินเอ่อถ้าเกิดเราโดนสองนี่สองพันแปดเลยนะสองพันเก้า สามพันเลยนะ <laughs> สามพันเลยนะผมเอ่อสามพันสองเนี่ยถ้าเกิดบวกห้า อาร์ จี เข้าไปด้วยชิบหายแล้วจริงๆเลยทีเดียว <laughs> มามาลุยกัน อยากจะรู้เหมือนกัน ไม่โจมตีนะครับผมแต่มันไม่ถึง สามพันห้าร้อย อยู่แล้วผมป้องกันนะผมโอเคโอ้ยป้องกันสองไปแล้วว่ะกลัวตายเหมือนกันนะ damage เยอะมากเลยทีเดียวไพโอโทดอนนะผมมา เอ้ยโจมตีหนึ่งโอเค ผมไม่เป็นไรนะผม ไม่สะเทือนเลือนลั่นใดๆทั้งนั้นอ่ะเก็บ stack ไว้ให้หมดไม่ทำอะไรละไม่เล่นด้วยละ <laughs> มาเอาสิมาเจอชั้นเชิงในการเล่นของฉันซะหน่อยโจมตีสามโจมตีหนึ่งผมยังอยู่อ่ะโอเคสบายอย่างนี้ stack ก็ครบเลยดิเดี๋ยวจำสุดๆเดี๋ยวมาส่วนให้ตายเลยดีไหมโอเคอ่ะผมยอมตายก็ได้เอ้ยป้องกันสองอย่างนี้แกก็เหลือ stack แค่สี่อะดิ <laughs> ลองอยู่ซะงั้นอ่ะเอาดิมาโจมตีหนึ่งโอ้ยเหลือเยอะจัดจัดจะเหลือ stack ไว้ทำไมเยอะแยะเนี่ยโอเคมาดักกันดีกว่าผมอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้านะผมแล้วก็มาเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้แหละล้มมัน <laughs> เอาชิบหายมันก็เหลือสี่เหมือนเดิมมาดิเออโถยป้องกันเยอะเกินไปอีกมาดูซิมันจะโจมตีเท่าไหร่นะผมถนอมตัวจะจัดไอ้คนนี้ <laughs> เรียกว่าเหมือนแพ้ไม่ได้อ่ะจะต้องข้ามแรงไปนะผมโอเคโจมตีสองเอ้ยโจมตีสองแปลว่ามันต้องเหลือไว้สองคราวหน้ามันจะต้องมีหกใช่ไหมผมป้องกันหนึ่งสองสามสี่อ่าสี่พออันแน่ป้องกันสองนึกแล้วแหละมันคงไม่กล้าเหลือสองนะผม <laughs> มันคงไม่กล้าเก็บไว้สองนะผมมาเลยป้องกันแค่นี้ก็พอมาใส่มาได้แล้วฉันจะเล่นเนี่ยแกเป็นการส่วนตัวเลยทีเดียวมา <laughs> คนนี้นี่มันสายป้องกันใช่ไหมเอ้ยโจมตีสองอีกแล้วอยู่ได้สบายทำอะไรไม่ได้หรอกโอเคอ่าคราวนี้ผมว่ามันอาจจะเก็บไว้สองเพราะมันรู้ผมไม่โจมตีนะผมจะป้องกันหนึ่งสองสามสี่ห้านะผมแล้วก็เหลือไว้สองอันแน่ไม่เว้ยไม่เว้ย <laughs> ไม่เว้ยเออโอเคเรารู้แล้วว่ามันไม่เก็บ stack นะผมทำไมมันไม่เก็บ stack ไม่รู้ผมไม่เข้าใจโอเคโจมตีสองอีกแล้วทำเหมือนเดิมทำอะไรฉันไม่ได้หรอกอะถ่วงเวลากันไปเรื่อยๆก็ได้โอเคอะผมมาป้องกันแค่สองพออันแน่ <laughs> ทีนี้แหละมันจะล้มเราได้หรือไม่ดูซิว่ามันจะโจมตีเท่าไหร่มามาลุยกันดูซิว่ามันจะโจมตีผมเท่าไหร่อ่ะคิดลังเลจะจ้านะสงสัยมันต้องเอาจริงแล้วอ่ะโจมตีสองเหมือนเดิม <laughs> โอเคมาผมรำคาญมันแล้วล้มมันเลยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมอ่าโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่ห้าหกแถมให้ไปเลยเดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่มีน้ำใจตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะมันไส้จัดจัดจะโจมตีก็ไม่โจมตียึกยักอยู่ได้ <laughs> ว้าทีนี้สิแกต้องโจมตีฉันแล้วสินะโดนกดดัน <laughs> มาเอ้ยโจมตีสี่แหมทีนี้กล้าโจมตีนะครับผมเอ้ยลงไปนอนกองเลยทีเดียวเออ <laughs> เจอคนอย่างนี้ก็มีด้วยให้มันได้อย่างนี้ไปดิมาอ่ะเปลี่ยนตัวนะครับผมมาบิดแดงมาเล่นมั่งมีต้องพันสี่โอ้มันกลัวตัวนี้แหละผมเดาไว้นะแต่ผมก็ไม่เปลี่ยนตัวมาไงอ่ะมาเอาไว้เดี๋ยวให้โคม่าสไปนัทโชว์เทพนะผมนี่นะเรียบร้อยสปินนาโคดอนไปแล้วมาเหลือแกแล้วสินะฟูคุยซอรัสหรือฟูคิอิซอรัสมาเลย <laughs> ประเทศญี่ปุ่นเดี๋ยวฉันจะว่ายน้ำไปเยือนเองเอ้าโจมตีหนึ่งเพื่อเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> งั้นโคม่านายไม่ต้องโชว์หรอกเชื่อฉันเพราะเปลี่ยนมาไม่ได้ใช้ไม้ตายไงไม่ได้งานนี้ไม้ตายต้องออกจัดการมันจระเข้บิดแดง สั่งหารโหดเลยทีเดียว หกพันเก้าสิบเก้า นะผม ลงไปนอนกองเลยฟูกิกู <laughs> โอเค ชนะแล้วนะครับผม อาจารย์โอ้โห เล่นสักเกือบหมดเวลาเลยทีเดียวเออซึม โอ้ย อันดับหกสิบแล้วเฟ้ย มา เปิดได้การ์ดพี่เสือสักใบก็แล้วกัน เพราะการ์ดพี่เสือเนี่ยสงสัยจะต้องแถมแบงค์เขียวมาด้วยนะผมเดา <laughs> เออซึม อ่ะ มา เฮ้ย เวลาใกล้หมดยังอ่ะ โอ้ย เหลือสามนาทีเนี่ย เหลือเยอะมากมายเลยทีเดียว เอ่อ ผมก็จะเอาเป็น อ่า มาสโตดอนไปตัวหนึ่งก็แล้วกัน แล้วก็ เฮ้ย ตามสูตรเราเลย ไม่ได้ว่ะ ผมจะต้องมีมาสโตดอนเอาไว้ทีหลัง จะต้องมีอะไรที่มันแบบ อ่า เอาโดโด้ไปตัวหนึ่งนะผม แล้วก็พอจากโดโด้แล้วก็ อ่า ผมต้องมีกินเนื้อนะ ไม่ได้ว่ะ นะ วันนี้กินเนื้อต้องมาว่ะ แล้วก็เอา อ่า มาสโตดอนไปตัวหนึ่ง โอเค สามธาตุประสานยังลงตัว <laughs> มา มาดูคู่ต่อสู้กันนะผม มันเป็นธรรมเนียมของเรา เราจะต้องเอาตัวจิ๋วๆมาเล่นด้วย <laughs> มา ดูซิว่าเขาจะปวดหัวกับเราไหม ถ้าเขามาเจอแบบนี้ หรือว่าเราไปเจอแบบนี้ <laughs> โอเค โอ้ย มีน้ำโหดเลยว่ะ โอเค เฮ้ย มันไม่มีนกน้อยสามตัวไง ถ้ามันมีนกน้อยสามตัว ผมจะเอานกน้อยสามตัวมาด้วยตอนนี้ สามตัวนี้ยังมีแค่สองธาตุนี้เท่านั้นนะผม เอ่อ แปดร้อย ไม่กลัว ความกลัวไม่มีอยู่ในจิตใจพูดเลย โอเค <laughs> กูลาซอรัสบอกกูเจออะไรวะเนี่ย ชิบหายแล้ว <laughs> เจอสามตัวนี่ได้ยังไงวะ โอเค เอ้ย มาแล้วนะครับผม พันห้าเนี่ย โจมตีหนึ่ง ผมก็ตายไปตัวหนึ่งสิ สภาพนี้ เออ กระเด็นกระดอนเลยอะโอเค แล้วก็ป้องกันสองเหลือหนึ่ง <laughs> ยังไงฉันยังไม่ยอมตายง่ายๆ ฉันยังต้องอยู่อึดทนอมตะต่อไป มา <laughs> แกคิดว่าแกเปลี่ยนตัวแล้วแกจะเอาชนะฉันได้หรือไง ไม่มีทาง จะบอกให้ โจมตีสอง โอเค เอ้ย สบายมาก พูดเลยว่าสบายมาก <laughs> เก็บไว้เพื่อน เอาให้ครบนะผม โอเค <laughs> มา ดูซิว่าแกจะทำอะไรฉันได้ ดูซิมันจะโจมตีหรือไม่นะผม อ่า มันอาจจะเก็บไว้ก็ได้ให้ได้เจ็ดนะผม อาจจะสังหารเราทีเดียว โจมตีสองเหลือหนึ่ง ฉลาดมาก เอื้อ เราตายไปอีกตัวหนึ่งนะครับผม โดโด้เหลือตัวเดียวแล้วว่ะ โอเค ไม่เท่าไร เปลี่ยนมาตัวดอนมา <laughs> ฉันคิดอยู่แล้ว ฉันก็เลยเอาน้ำมาเพื่อจะขยี้แกยังไงล่ะ โจมตีหนึ่ง โจมตีสอง โจมตีสาม แล้วก็ไม่ทำอะไรแล้วทั้งนั้น เดี๋ยวให้โดโด้จัดการคุราจังนี่นะ เรียบร้อย โอเค ถ้ามี stack ครบยังไงต้องจัดการคุราจังได้อย่างแน่นอน มา เพราะว่ามันเพิ่งเลเวล ยี่สิบสอง นะผม มีแต่อามีเลือดอยู่ สองพันสองร้อยหกสิบหก เอง ชนะได้ชัวชัว <laughs> มา ไม่โจมตี ไม่โจมตีก็ดักนี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ยไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนตัวมาอีกว่ะ ไม่ได้นะ ต้องเปลี่ยนตัวมานะ เออไม่ได้ว่ะโอเคไม่ได้ไม่ได้ดักไม่ได้นะผมมันมีหกล้มผมไม่ได้แน่ๆมา โอ้ยมีเจ็ดนะชิบหายแล้ว อ้ายอย่างงี้ผมก็ตายอะสิตายไหมเนี่ยตายผมว่าไม่รอด <laughs> ไม่รอดอย่างแน่นอนถ้ามันโจมตีเจ็ดนะวงเล็บ อ่ามันเก็บไว้ปราบโดโด้ใช่ไหมเจ็ดเนี่ยโอเคโจมตีเจ็ดผมตายเออเรียบร้อยไม่มีเหลือเออสามพันหกนะผมโอเค ออกมาแล้ว <laughs> แกโดนฉันหลอกแล้วฉันจะบอกให้โดโดออกมา ซึม เหลือตัวเดียวอ่ะโอเค อุ้ยมีสองร้อยห้าสิบสองเองอ่ะ <laughs> น้อยจะจัดโจมตีหนึ่งโจมตีสองสามสี่ห้าแต่ล้มได้นะผมโอเคแล้วก็เหลือไว้เพื่อนสองสบายกัดมันโดโดนี่นะกระโดดถีบก็ให้เรียบร้อยมีตัวเดียวไงแต่ว่าอานุภาพพิษส่งร้ายแรงจัดๆ <laughs> อ่าแกจะทำยังไงล่ะฮะ ฉันมี stack สองแกต้องโจมตีฉันสี่ถึงจะล้มฉันได้ โจมตีสี่ไหมโจมตีสี่นะผมผมโดนเลยทีเดียวเอื้อกระเด็นกระดอน มาไม่ได้ว่ะ เราจะต้องแบบว่าเน้น มันยังไม่ได้ใช้ไม่ตายว่ะมันไม่ได้ว่ะมันไม่ได้จริงๆว่ะโอเคป้องกันสองไว้ก่อน มามันมีสี่นะผม <laughs> ถึงแกจะเก็บ stack ตอนนี้ให้ได้เจ็ดแปดมันก็ไม่ทันแล้วโจมตีสองยังอยู่ครบว่ะโอเคครบองค์ประชุมนะผมจัดการมันเลย เจ้าเหล่าตัวน้อยสามสีของฉันอือหือห่างยังกะกระลอกเลยทีเดียวไปเลยลุยโอ้โหตบเข้าให้เรียบร้อยโดนกัดอย่างนี้อะไรจะเหลือเรียบร้อยไปแล้วนะครับผม วู้ชนะแล้วด้วยสามจิ๋วตัวจ้อยของผมนะผมนี่โคตรเท่แฟนได้อีกสามสิบสี่นะผมอ่ะเป็นการหมุนสล็อตครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผม ก็หมดเวลาไปเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าก็ได้หมุนครั้งสุดท้ายไงเอาแบงค์เขียวไปเลยห้าร้อย <laughs> ไม่ได้อยู่แล้วอะโถเอ้ยมันไม่มีแบงค์เขียวห้าร้อยอยู่แล้วอ่ะโอเค ก็อ่าวันใหม่ก็เปิดมาแล้วนะครับผมอุ้ยเยอะมากมายเลยทีเดียวแพ็คที่จะเล่นกันโอ้ยพาโลปัสยังอยู่ว่ะโอเคแต่แพ็คการ์ดทองไปแล้วนะครับผมแต่อันนี้ก็ได้การ์ดทองนะอ่ะถ้าผมออกจากหน้านี้ไปก็จะรับการ์ดแล้วนะครับผมออกมา smilodon แพ็คนะครับผมปัด อ่าผมไม่ได้แบงค์เขียวกับเขาเลยอ่า เขาคงว่าแบงค์เขียวมึงเยอะแล้วเอาไปทำไมเยอะแยะ <laughs> สองพันห้า สองพันห้า แล้วก็ห้าแสนอ่ะโอเค smilodon วู้ฮู้ทรานเจอร์บิลอีก หนึ่งพันสามร้อย นะครับผม เติมเต็มเต็มปลดล็อกพี่เสือเงาเขี้ยวดาบ <laughs> ได้แล้วในที่สุดฉันอ่าอุ้ยพันเจ็ดพลังโจมตีพันหนึ่งอ่ะโอ้โห เยอะมากพลังโจมตีโอ้โหผมเพิ่งเห็น ยังไงค่าพลังค่าเลือดของเลเวลสี่สิบนะผมเพราะว่าผมยังไม่ได้ปลดล็อกนะผมมีอยู่แค่ตัวเดียวนะผมเลเวลยี่สิบนะตอนนี้ฉันทำได้แล้ว <laughs> smilodon โอเค <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบมาก เดี๋ยวผมจะทำให้เป็นเลเวลสี่สิบนะผม โอเค ได้ของอีกจะเอ้ย ได้เป็ดแล้วนะครับผม อะไรอะชื่ออะไรอะโลดิกัสอาโซ นิกทริต <laughs> อะไรประมาณนี้แหละ เฮ้ยน้อง เอฟ ซี เขาเคยบอกแล้วแต่ผมลืมไง ผมก็เลยเรียกชื่อนี้อยู่เหมือนเดิม โอเค อย่าว่ากันก็แล้วกันนะ พี่เก่งภาษาอังกฤษสุดๆเลยทีเดียว <laughs> ไปก็จบแล้วนะครับสำหรับอาลีกนี้นะ เฮ้ยลีกหน้ามาจ่อหรือยัง มันทุกครั้งเลย เออาลีกหน้าก็แอบมาโผล่แวบทุกครั้งเลย เดี๋ยวขอดูก่อน มียัง ยังไม่มีว่ะ ยังไม่มานะครับผมเฮ้ยยังยังยังโอเค แปลว่าให้เราลุ้นเดากันนะ มันต้องอย่างนี้มั่ง จี เอ็ม นะเผื่อผมจะได้ทำคลิป short มั่งว่าตัวไหนจะมา <laughs> อ่ะถ้ามีอะไรก็ฝากคอมเมนต์เบื้องล่างด้วยนะครับผมถ้าชอบกันยังไงก็แชร์ไลค์ต้องมานะผมแล้วก็อย่าลืมเลยฝากกด subscribe ให้พี่ป๊อปด้วยแล้วก็อ่ากระดิ่งด้วยนะครับผมส่วนตอนนี้ผมนายป๊อป Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย